สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้ผม นี่ก็คือภาพที่ผมไปกราบหลวงปู่นะครับนะก็คือหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมที่พักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับนะนี่ก็คือ ท่านกำลังจารกระเป๋าให้ลูกศิษย์นุยานุศิษย์ทุกคนนะครับนะที่ไปกราบไหว้ท่าน แล้วก็ท่านเป็นพระที่ รักความเมตตาแล้วก็กรุณากับลูกศิษย์ทุกคนนะครับนะใครก็ได้พี่ไม่มีตำแหน่งหรือจะเป็นคนอะไรท่านไม่เคยรังเกียจไม่เคยที่จะ แยกแยะว่าคนนี้สูงคนนี้ต่ำนะครับนะท่านมีแต่ให้นะครับนะแล้วก็ทุกวันนี้ท่านก็ มาสร้างวัดที่สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าสร้างศาลาแล้วก็ ทำทุกอย่างให้จะเป็นวัดได้นะแล้วนะครับนะก็ถือเป็นอีกรูปหนึ่งที่พระที่ มีความเมตตานะครับดูการรอยยิ้มของท่านจารให้ลูกศิษย์นะครับ ยิ้มของท่านหวานมาก แล้วก็ให้ลูกศิษย์ที่กราบท่านถือว่าประทับใจนะครับนะสิ่งผมตัวผมเองก็ประทับใจนะครับ ที่วันที่ผมไปหาหลวงปู่ แล้วก็เป็นของวงตระกูลผมด้วยที่ผมได้มีเกจิองค์หนึ่งสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่ ดังนะครับนะผมบอกให้เลยว่าปี 63 64หลวงปู่ท่านดัง แต่พ่อหลวงปู่ในท่านดังมานานแล้วนะครับนะแต่ท่านก็เป็นพระที่ใกล้ชิดได้ง่ายกับลูกศิษย์ทุกคนนะครับนะถ้ามีโอกาสได้นะครับนะพี่ๆท่านใดที่เข้าไปแล้วนะครับไปกราบไหว้หลวงปู่บุญมานะครับนะก็ใส่แมสดีๆนะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนจะเข้าไปกราบหลวงปู่นะครับ แต่ตอนนี้โรคระบาดโควิดยังเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็พี่ๆท่านใดที่จะไปก็ ตรวจสุขภาพดีๆ แล้วก็เข้าไปกราบหลวงปู่นะครับ ขอพรนะครับนะสิ่งที่เราจะทำอะไรขอพรจากหลวงปู่หลวงปู่ท่านจะ เป่าแล้วก็เสกให้เรานะครับนะท่านเป็นพระที่ ผู้มีแต่ให้นะครับนะสิ่งที่ผมบอกไปวันนี้ก็คือ เป็นเกจิอีกรูปหนึ่งที่เข้า ถึงตัวได้ง่ายมาก ผมบอกตรงสำหรับผมนะที่ผมมองดูนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ผมเจอมาก็หลวงปู่เจอทีไรจะยิ้มให้กับลูกศิษย์นะครับนะท่านไม่เคยเรียกร้องสิทธิแก้วแหวนเงินทองจากลูกศิษย์เลยมีแต่ให้นะครับนะแล้วก็ให้ด้วยความเมตตาด้วยนะครับนะผมก็ เป็นบุญของผมนะหรือวงตระกูลผมแล้วกันนะครับนะนี่ก็คือผมทำไว้เป็นอนุสรณ์ของผมไว้คือเราจะได้รู้ว่าวันหนึ่งเรายังอยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่ แล้วก็ยังได้เห็นรอยยิ้ม ได้หยอกเล้ากับลูกศิษย์นะครับนะล้อเล่นทุกอย่างนะครับนะสิ่งที่ผมทำมา แล้วผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับนะรักษา ตัวเองแล้วก็เข้าไปกราบหลวงปู่ดีๆนะครับนะเพราะว่าตอนนี้หลวงปู่ท่านก็อายุมากแล้วนะครับ ปีหน้าท่านก็จะครบ7รอบแล้วนะครับนะก็จะเป็นอายุที่84นะครับนะเราก็อยากให้หลวงปู่อยู่กับเรานานๆนะครับนะผมเข้าไปผมก็ตรวจแอลกอฮอล์แล้วก็อุณหภูมิ แล้วก็ ทำตามนโยบายรัฐบาลทุกอย่างนะครับนะก็ใส่แมสตอนที่ผมเข้ากราบหลวงปู่ก็ล้างมือเรียบร้อยนะครับนะก็วันนี้ก็มีโอกาสที่ให้หลวงปู่จารแล้วครับนะเหรียญชนะจนบูรพาไร้พ่ายหรือทีมงานชนะศึกนะครับนะดาบ1 8 ริ้วหรือไพ่แพทราชพฤกษ์รุ่นชนะจนบูรพาไร้พ่ายนะครับนะก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับนะ นี่ครับก็จะเป็นที่หลวงปู่จารนะครับนะ จารกับมือนะครับนะให้กับผมไว้ก็ผมก็ถือว่าเป็นบุญของผมเองนะครับที่ทำมานะครับนะแล้วก็หลวงปู่ท่านก็จารด้วยมือแล้วก็เสกด้วยมือของท่านเองแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านนะครับนะก็จะเป็นลายเซ็นหลวงปู่ด้วยนะครับนี่คือรูปถ่ายเหรียญชนะจนบูรพาไร้พ่ายนะครับนะของทีมงานชนะศึกนะครับนะแล้วเราดูรอยจารหลวงปู่กันครับไปครับ
อันนี้พระเดชพระคุณท่านนะ
โอ้โหแปดแสนเล็กนี่ก็ต้องบอกว่าดุมากๆเหมือนกันครับเดินชนเป็นรถถังเลยครับ โปรแกรมของทางด้านของเสมาเพชรครั้งนี้ก็ไปชกในรายการวัน
ใช่ไหม โอเคที่หนึ่งไปไหนเลย
เดี๋ยววางทางโอนตังมา
ได้ไหนก็ได้ว่า จริงๆเลย
โอ้ ตั้งใจมาเลย
ทำไม่นานแล้วอ่ะก็เลยไม่ทำ
ได้ประมาณสักไม่ถึงอาทิตย์ที่
อ๋อ
สั่งเขาไว้ก่อน
อ๋อ
ดึงภาพแล้วก็ให้เขาแต่งภาพเป็นแบบไม่โปรไฟล์ไม่แต่งอะพี่
อ๋อ
ให้แพงไม่แพง350เอง อืมเป็นนี่เลยนะ
อ๋อขนาดเป็นปีนะขนาดยังดีเลยนะ
อืม ใช่ครับผม
ใส่กรอบให้สวยได้เลยนะ
ใช่
อ๋อ
ก็เลยที่แรกจะไปหาหลวงปู่ที่วัดทำเสร็จแล้วก็จะบอกแฟนที่ยังไม่ลงเวรก็เลยเห็นที่มึงบอกว่าเดี๋ยวหลวงปู่จะมานี่ก็เลย
อ๋อ
มีโอกาสมาเลย
ใกล้ๆเลยพอดี
ใช่เพราะผมมาคืนแรกแล้วไงคืนแรกผมมาแล้วจังหวัดหลวงปู่จะมานี่พอดีก็เลย
อ่า
โอเคเราไม่ต้องไปนู่นพอดี
อ่า
ไปนู้นก็ไม่เจอ
ใช่ ตอนแต่ตอนนี้โควิดด้วยอะไรด้วยแรงด้วยเลยคิดว่ามันคงไม่ได้ไปแน่วันนี้เลยมันไม่ไกลจากบ้านผมไงจาก
ใช่ใช่
อืม
บ้านผมไปบ้านตรงเนี้ยกิ่งแก้วเนี่ยมันไม่ได้ไกลมากไง <laughs>
เออใช่
ทำ รูปเป็นรูปนะ
อืมตัวใหญ่
อะไร มีงานบวช กฐินนะ
เออ
เพลงเข้าเรื่องแสดง
เออเออ ผมไม่ทำมาล่ะ
อืม
ทำไม่ทำมา ติดอะไรบ้างวะเหรียญเนี่ยติดเราแจกบ้างวะ ฮะ ไม่ได้ติดอะไรยังไม่ได้เลยเหรียญสวยแจกเลย
สวยมาก
แผ่นที่อะไร
ใบละ350พี่
เนี่ยเสร็จแล้วเอาไปได้เลย
ว่าไง
เนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาไปได้เลย
แผ่นเท่าไหร่จ๊ะ 200เฮ้ยไม่
เสร็จเลย350ไปได้เลย
สวยป่ะ
สวยตัวลงสวยเขียนจานสวย
สวยอะ ตั้งใจเลยนะพี่
ตัวสวยมาก
นี่ไม่ใช่350แล้วอันนี้มากกว่านี้ เป็นพันแล้วตอนนี้
เก็บไว้บูชาล่ะ
ใส่กรอบไปสวยได้เลย
ครับ
ใส่กรอบสวย
คนมา คนมาก็
แสดงว่าคนก็รู้พี่หนึ่งคงมากราบได้ป่าวไม่รู้
ไม่รู้ว่าไปวัดจะ
กระดาษไปไว้ไหน
ไม่รู้ว่าไปวัดได้ยันนี้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่อะไร ไม่รู้จะนั่งทับอยู่
อืม
เตือน เตือนครับ ลูกน้อง อยู่บ้านห้องเช่า กระจอกอะ ไม่อยู่สิบอกทำนนเช่าบ้านต่อ
เฮ้ย
ไม่รู้เขาบอกปล่อยเขาบอกให้จองก่อน
มีบ้านอยู่
อยู่ที่อื่น
ไม่ได้
บอกได้ครับ
เป็นบ้านที่อยู่ได้
ไม่ได้
สวยเลยครับ
เอ๋บอกให้ส่ง เราผมไม่ได้บอกไปส่ง โอ้ ที่ไหนมีทางนี้
ร้านสุขภัณฑ์ไหม
เข้าตลาดเนาะแต่นี่ไม่น่ามี ต้องเข้าตลาดด้วย
วัดพระโหป่ะ
ฮะ
วัดพระโหป่ะ
อะไร
พาเที่ยว
ปลา โหปลาเหิน โอ้ บอกให้โอซื้อหมึกมาหมึกทองไม่ปุ๋ยอันนี้ หมึกทองถ้ามีเอามาอันนึง
อะไรนะ
หมึก ปากกาทองอ่ะ หมด
ไม่หมดต้อง
ใกล้จะหมด
ต้องเคาะเลย
เคาะแล้วเคาะอีก นี่จองเหรียญนี้ไปเลยไหม นี่เหรียญที่จองไปยัง
จอมี600,000กว่า ทองคำ2 เหรียญ
ฮะ
ทองคำ2 เหรียญ
อ๋อทองคำด้วย
ใช่ครับ จองไป600,000กว่า
โอ้
<laughs> รุ่นนี้นะ
มันมีนะ
รุ่นเนี้ยผมจองไป600,000กว่าทองคำ2 เหรียญน่ะ
โอ้
อืม
ทองคำเนื้อเงินอีกเนื้อเงินอีกอะ
เนื้อเงิน มันรวมๆกันหมดอะพี่ย่อยๆย่อยๆด้วย
อ๋อ
แล้วก็รายการลุ้นด้วยไปบู๊หลายๆคนนะผมไปบู๊ซื้อเข้ามาอีกด้วยไง
โอ้
ไปบู๊ตัดยอดเข้ามาซื้อตัดยอดตัดยอดตัดยอดเรามาอย่างเดียวเลย
โอ้
แต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ขายเลยเราอยู่ที่บ้านหมดทุกอย่างเลย
เก็บอย่างเดียว
ใช่ รุ่นนี้ยังน้อยกว่าปีที่แล้วรุ่นที่แล้ว700,000กว่าเจริญพรอ่ะเยอะ
โอ้
ทองคำในเหรียญเดียวปีนี้มันหนักทองคำ2 เหรียญ
ทองคำแพงด้วยช่วงนี้
ใช่ครับทองคำมันแพงด้วย วันนั้นที่จัดงานหลายๆอย่างด้วยก็เลยเห็นหลวงปู่ล้าแล้วก็เลยเราก็เลยโอเคกลับบ้านเลยเดี๋ยววันนั้นก็ร่วมงานกับเขาด้วยเนี่ย
เออ
ท่านเคยไปบ้านรอบหนึ่ง ตอนที่ไปที่เจอพี่มั้ง
อ๋ออ๋อใช่ใช่อ่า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 ใช่ใช่
น่าจะใช่อยู่ที่ว่าผมไปเนี่ยเขาไปบ้านผมพอดี
อ่า
ก็เลยให้เขาเจิมที่บ้านพอดีเขาบอกว่ามีคนเจิมยังบอกยังไม่มีเขาก็เลยเจิมให้ผมวันนั้นพอดีเลยหลวงปู่เนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อที่ไปเจอมาแล้วพอดี
ใช่ครับ ครั้งชีวิตพี่ โหกำหัวใจเลย
เออ
เล่นปุดทิมมานะยังไม่เคยได้แตะตัวกับเกจิที่เรา
เออ
เข้าได้ใช่พี่แต่วันนี้เราเข้าถึงทุกอย่างอะพี่มัน
ใช่ที่เข้าถึง เข้าถึงแล้วได้
แล้วหลวงปู่ท่านก็
ไปเหยียบถึงบ้านเลย
เป็นคนไม่ถือตัวอยู่แล้วด้วยใช่ป่ะผู้คนเข้าได้หมด
อืม เมตตาด้วย
ท่านเมตตาจริงอ่ะส่วนตัวผม
เข้าถึง เมตตาเข้าถึงได้เหยียบถึงบ้านเลย
ใช่ก็เลยเขาวันนั้นเป็นว่าเขาไม่มีพอดีก็เลยไปที่บ้านพอดีเลย
แม่เสียดายไปนะไม่ต้องให้หลวงปู่ประทับรอยเท้าไว้จริงๆ
<laughs> โหพี่คิดไม่ทันเลยวันนั้นบอกตรงเลย
ถ้า เนาะ เนาะ ไม่รู้มาก่อนใช่ไหม
เราไม่รู้มาก่อนด้วยคือเช้ามาปุ๊บพี่หนึ่งเขาบอกรองเดี๋ยวหลวงปู่จะไปพักแถวนั้นนะเดี๋ยวให้พักบ้านรองนะ
เออ
ก็เลยโอเคพี่มาเลย
เออแม่เสียดายไม่หา
เสือได้โหพี่
หาให้ปู่ทับประทับรอยเท้าไว้ที่นั่นเลย
<laughs> ครั้งหนึ่งชีวิตไม่เป็นไรพี่
เออปู่ ไปถึงบ้าน อะไรเดี๋ยวมีโอกาส
โหหมดไปหลายล้านพี่หลายล้าน
เดี๋ยวก็มีโอกาสอีก
<laughs> แรกๆโดนไปหลายล้านพี่โอเนี่ยเยอะเยอะโดนพี่โอเยอะอยู่ตอนนั้นนะแรกๆเลยนะ
เออ อืม ตกเรียบร้อย เดี๋ยวแก้เรียบร้อยแล้วมั้ง ตกไหม เรียบร้อยแล้ว โอเค
ครับขอบคุณมากครับหลวงปู่ สวยเลย
ผมกันบ้าน
ครับผม
ตอนปี5 ปี6
เป็นตะกั่วลองพิมพ์ไง
สวยเลยนะ
ใช่ครับก็ มีพี่องค์นะมีพี่แพทมีพี่หนึ่งมีแล้วก็ผมได้มาตอนนั้นด้วยกันนะที่ไป ทำบล็อกด้วยกันนะ
อืม
ก็เป็นโอกาสที่ดี พอรุ่นนี้ตะกั่วลองพิมพ์เป็นตะกั่วอีกอย่างหนึ่ง ครับผมสวยมากครับหลวงปู่ ความตั้งใจจะไปหาที่วัดอยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณครับหลวงปู่ นี่ครับ ปู่ก็จารอยู่พอดีเลยครับผมนะ นี่ครับ จารกับมือ เป็นตะกั่วลองพิมพ์ เหรียญชนะจนบูรพาไร้พ่ายครับ